วันนี้มาดู การเริ่มต้นมันต้องเป็นธุรกิจจนได้แหละวันหนึ่งวันใดนะคะ มาดูปลาค่ะ อันนี้คือมันยังเป็นชีวิตธรรมดาอยู่นะคะ ปลาพื้นบ้านปลานานานะคะ วันนี้เป็นวันที่จะเป็นการจุดเริ่มต้น ชีวิตเมืองกรุงเขาไม่มีหรอก มีแต่ชีวิตบ้านนอกอย่างเรานี่แหละ ความสุข จากการเลี้ยงปลาก็จะมีปลาแบบนี้ คนรุ่นใหม่ การที่จะสร้างอาชีพ มองดูง่ายๆ รวยได้เหมือนกัน เล็กๆ ก่อขึ้นไปเรื่อยๆ ชีวิตจากเด็ก จับปลาหนึ่งตัวอาจจะเป็นล้านๆตัวในอนาคตก็ได้นะคะ ลองติดตามต่อไปนะคะ ดูเด็กรุ่นใหม่
ลวกบักห่าน
ดี ดูรุ่นลูก
เกือบกูแลน
ฝึกไว้ ฝึกไว้ อืม อืม
ไปอยู่ประเทศไป
จากปลาธุรกิจเล็กๆ อาจจะเป็นปลาเงินล้านในอนาคตก็ได้ จะไปรู้เหรอ
เอาบอกมัน
เล็กๆ ก่อขึ้นไปเรื่อยๆ ชีวิตจากเด็ก จับปลาหนึ่งตัวอาจจะเป็นล้านๆตัวในอนาคตก็ได้นะคะ ลองติดตามต่อไปนะคะ ดูเด็กรุ่นใหม่ พ่อสอนลูก รุ่นต่อไปก็เป็นพวกลูกๆเล่นต่อไปแล้วค่ะ เอาไหมชีวิตแบบนี้ลูก ทดสอบความลำบากไปก่อน ก่อนที่จะสบาย อันนี้คือชีวิตแบบบ้านๆนะคะ เยาวชนคนรุ่นใหม่ คิดได้ก่อนชนะก่อนนะคะ อันนี้คือชีวิตบ้านๆ ค่างวดรถ ค่าน้ำค่าไฟ จัดได้เลย พ่อแบบอย่าง ตอนนี้กำลังสอนลูกนะคะ สอนลูก สอนลูก ลูก อืม ใหญ่ เปิดตลาดดีไหมเนี่ย อืม เราทำอะไรเราต้องมีธุรกิจการขาย ไม่ใช่ทำไป ไม่ได้คิดอะไร